ก็วันนี้ เรามีนัดกับแม่ วันนี้แม่เราจะทำเมนูอะไรกันนะ
วันนี้ฉู่ฉี่ปลาดุกใส่ใบชะพู
ใส่ใบชะพูถ้าเกิดใบชะพูไม่มีเราใส่อะไรได้บ้างแม่
ใบชะพูไม่มีก็ใส่ใบยอได้
ใบยอ
ใบยอก็ ส่วนมากเขาไม่มีขายแต่ก็มีปลูก
อ๋อก็คือฟรีนั่นเองนะครับเวลาทำก็ต้นทุนต่ำมากนะครับสำหรับต่างจังหวัดอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าแม่แล้วทำอะไรบ้างวัตถุดิบมีอะไรบ้างแม่
มีกะทิ นี่ มีหัวกะทิมีหางกะทิ
หัวกะทิหางกะทินะครับ
แล้วก็มีปลาดุก
ปลาดุกนี่ซื้อจากตลาดเขาก็จะหั่นเป็นแว่นๆให้แล้ว
เป็นแว่นให้ มีปลาดุกแล้วก็มีใบชะพูเนี่ยเดี๋ยวทำม้วนแบบนี้นะ
นะครับ
โดยมาเขาม้วนแบบนี้แล้วเขาจะหั่นเห็นไหมทีนี้มันก็ยาวพอยาวของมันติดกันหมดไง มันติดกันหมดมันก็เป็นก้อนคล้ายๆว่าพอนั่นเขามันเป็นก้อนพอคนตักเนี่ย ถ้าไม่เคี้ยไม่เขย่านะมันก็ตักแรกๆมันก็มีแต่พักไปม้วนอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้นะ เนี่ยม้วนโดยมาเขาจะหั่นแบบเนี้ย โดยมาเขาจะหั่นแบบเนี้ย
อ๋อแล้วมันเกาะกันเป็นก้อน
มันเกาะมาพอมันสุกเขามันจะเป็นม้วนติดกันเลยไง
เพราะมันเส้นยาว
เส้นยาวเพราะนั้นแล้วมันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยพอสุกแล้วมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
มันก็เขย่ามาถ้าอย่างเงี้ยมันจะกระจายไงอันนี้น้ำพริกแกงกะทิ
เป็นน้ำพริกแกงกะทิเราใช้น้ำพริกแกงเผ็ดได้ไหมแม่
ไม่ได้ไม่เข้ากันมันพริกแกงเผ็ด
ทำไมอ่ะ พอไม่เข้า
มันคนละแบบกัน
อ๋อคนละแบบ
น้ำพริกแกงเผ็ดนะมันจะเป็นไอ้สมุนไพรมันออกสมุนไพรไงเขาจะใส่พวกสมุนไพรแต่แกงกะทิเนี่ยมันจะแกงกะทินี่มันออกรสอ่อนหน่อยถ้าแกงเผ็ดเครื่องแกงมันจะแรงกว่า มันคนละอย่างกัน แล้วก็ม
กระชายซอย
ีกระชายซอยมีพริกอ่อน
พริกอ่อน
แล้วก็มีโหระพา มีน้ำตาลเกลือแล้วก็น้ำปลา
โหระพา เริ่มทำเลย
เอาเลยเอาหัวกะทิลง
หัวกะทิลง
ใส่หมดไปเดี๋ยวพอผัดน้ำพริกเขามันเร็วเกินไปมัน เดี๋ยวต้องตักหัวกะทิไว้หน่อย
หลังจากที่เราใส่กะทิไปแล้วทำไงต่อแม่
ปีกรอเดือดแล้วเดี๋ยวจะช้อนหัวกะทิไว้สำหรับโรยหน้า
อ๋อพอตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็เคี่ยวให้มันแตกมันใช่ไหม
ไม่แตก
อ๋อไม่แตกเหรอ
แตกมันไม่ได้
อ๋อ
พอเดือดหน่อยก็จะช้อนหัวกะทิข้างบนเอาไว้โรยหน้าแกงตอนแกงเสร็จแล้วไง
อ๋อเราก็จะได้ความมัน
จะได้ความมันจะได้แลสวยงาม
อ่า
เอาช้อนกะทิ ช้อนหัวกะทิหน่อยหนึ่ง
อ่า อันนี้เป็นหัวกะทิที่เอาไว้สำหรับโรย
อันนี้เอาไว้โรย สำหรับประเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็
ราดหน้าใช่ไหม
โรยหน้าแกงเสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิราด ใส่กะทิใส่น้ำพริก
ก็ใส่น้ำพริกแกงกะทิลงไป
ใส่น้ำพริกแกงกะทิลงไป เอาน้ำปลาใส่มา
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
ใส่ไปเลยแม่
ใส่ไปเลย
น้ำปลา
แล้วก็เกลือ
เกลือป่น
เกลือป่น
เกลือป่นประมาณ1ช้อนชานะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลทราย
<coughs> แดดไอ้ ลมมันเข้ามาพอดี ใส่กระชายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หางกะทิใส่หางกะทิไปเลยค่ะ
เราก็ตักเอากะทิส่วนมันๆไว้สำหรับราดหน้า
แล้วก็ใส่น้ำพริก
แล้วก็ใส่น้ำพริกแกงกะทิลงไปแล้วก็ผัด จนเดือดเลยอ่ะ
แล้วก็ใส่เครื่องปรุง
แล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำปลาน้ำตาลเกลือป่น
แล้วก็ผัดกระชายลงไป
พอปรุงได้ที่แล้วก็ใส่กระชายลงไป
แล้วก็ใส่หางกะทิ
แล้วก็ใส่หางกะทิแล้วทีนี้ก็รอเดือด
รอเดือดแล้วก็ใส่ปลา
รอเดือดแล้วเดี๋ยวจะใส่ปลานะครับ
เดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ
ใส่ปลาลงไป
ช่วงใส่ปลานี่ห้ามคนนะ
ทำไมอะแม่
คนละปะคาว
อ๋อ
จะกินไม่ได้ ต้องให้รอเดือดก่อนให้นั่นก่อนถึงค่อย
หลังจากตัว น้ำแกงเดือดแล้วนะครับก็ค่อยๆใส่ปลาลงไป เวลาใส่แล้วก็คือห้ามคนโดยเด็ดขาด
ห้ามคน
นะครับก็คือให้หย่อนใส่ไปให้ทั่วแล้วก็รอให้สุก
รอสุกก่อน
ถ้าคนเนี่ยน้ำแกงจะเหม็นคาวนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะ
คา วจะกินไม่ได้เลยเพราะมันเป็นปลาน้ำจืดนี่ยิ่งคาว
อ๋อ ไว้นี่หน่อยตรงนี้
ไปตรงนี้
คนไม่ได้นะครับไม่ต้องคนไม่ต้องกลัวไหม้ไหม
เห็นไหมน่ะ ไม่ต้องกลัวไหม้
ต้องเบาไฟไหมคะ แม่ต้องเบาไฟไหม
เบาหน่อยๆนะเบาไปหน่อยแล้ว เบาไปหน่อย แรงเกินไปเดี๋ยวน้ำจะแห้งซะก่อน ใส่ผักไปเลย
อ๋ออันนี้พอปลาสุกแล้ว
พอปลาสุกผักแต่ยังไม่ต้องคนนะใส่ผักไปก่อน
อ๋ออ๋อใส่ผักไม่ต้องคน อืม
แต่ตอนนี้ก็ ปลามันก็ค่อยสุกแล้ว
อ่า
ค่อย
อ๋อโอเค คือปลาเริ่มสุกนะครับปลาเริ่มสุกก็ขยับได้นิดหน่อย ทำไมเราไม่ใช้พริกชี้ฟ้าสีแดง
มันแพง เจ๊เขาเลย
อ๋อ โอเคเข้าใจเคลียร์ อ๋อตอนนี้แพง
<laughs> มันแพงมากสีแดงมันแพง แพงกว่าสีเขียวเยอะ เจ๊เขาก็เลยมี
ปลาสุกแล้วยังไงต่อแม่
ใส่พริกอ่อนนะ
ใส่พริกอ่อนลงไป
ใส่พริกอ่อน โหระพานะคะ
เขาก็ใส่โหระพาลงไป
โหระพา ใช้ได้ปิดแก๊ส
อ๋อพอใส่โหระพาปุ๊บปิดแก๊สเลย
แล้วเดี๋ยว ปิดแก๊ส
ปิดแก๊สเลย
แล้วเดี๋ยว เสร็จแล้วนะ ตักใส่ชาม
อืม
เอาหัวกะทิ เรียบร้อยโรยกะทิ โรยผักชีโรย หัวกะทิ
อืม
โรยหัวกะทิ แล้วก็มีใบมะกรูดก็เอาใบมะกรูดซอยโรยไป
ก็ถ้าใครมีใบมะกรูดก็
ต้องโรยไปในนี่เลย
โรยใบมะกรูดด้วยนะครับวันนี้ไม่มีใบมะกรูดไม่เป็นไร
<laughs>
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฉู่ฉี่ปลาดุก
ฉู่ฉี่ปลาดุก
ใบ
ใส่ใบชะพลู
ใส่ใบชะพลูนะครับก็
อร่อยมาก
อร่อยมากครับคือรสชาติแบบลงตัวแล้วกลมกล่อม มีความเผ็ดความหอมนะครับใบชะพลูหอมมากๆเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะว่าสำหรับ แกงอะไรนะแม่
ฉู่ฉี่ปลาดุก
แกงฉู่ฉี่ปลาดุกใส่ใบชะพลูนะครับต้นทุนเท่าไหร่แล้วแม่ตักใส่ถุงขายอ่ะขายเท่าไหร่ดี ไปดูคำนวณต้นทุนกันเลยครับ
ไปทำกินได้เลยนะคะ กลมกล่อมรสชาตินี้ สูตรนี้ไม่ผิดหวัง <laughs>
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของฉู่ฉี่ปลาดุกใส่ใบชะพลูกันหน่อยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรของแม่กัลยานะครับ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นในส่วนของปลาดุกซึ่งปลาดุกเนี่ยเราซื้อมาจากตลาดเขาหั่นเป็นแว่นๆให้แล้วนะใบชะพลูซื้อมาจากตลาดกำละ10 บาทครับในส่วนของหัวกะทิเวลาที่ซื้อจากตลาดนะครับ หัวกะทิที่เขาคั้นสดนะเขาก็จะแถมหางกะทิมาให้ด้วยนะครับวัตถุดิบทุกตัวผมก็ใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ก็จะมีค่าเผื่ออื่นๆอีก 10% นะครับ ค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไป สูตรนี้นะครับ นับจำนวนชิ้นได้ประมาณ 33 ชิ้น เวลาเราขายเนี่ย เราก็ขายชุดละหรือถุงละ 3 ชิ้นนะครับ เราจะคละชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะ ก็จะได้ทั้งหมด 11 ชุดนะครับ ต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ 21 บาท 32 สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 42 บาท 65 สตางค์ ถ้าร้านข้าวแกงเนี่ย แม่บอกว่าขาย 30 แม่ขาย 30 แม่จะได้กำไรต่อถุงแค่ 8 บาท 68 สตางค์เองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมแนะนำว่าให้ขายถุงละ 40 บาท ก็จะได้กำไรนะครับ 35 หรือ 40 ก็ได้ กำไรมันก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ ก็จะได้มาประมาณ 18 บาท 68 สตางค์นะครับ ก็เมนูนี้สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ เคล็ดลับของแม่ในการที่จะทำให้แกงไม่เหม็นคาวนะครับ ก็ เวลาที่ใส่ปลาไปก็ยังไม่ต้องคนนะ ต้องให้ปลาสุกก่อนนะครับ ก็ลองนำสูตรนี้ไปฝึกทำดูนะครับ สามารถทำขายได้ครับ